สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางนะครับ วันนี้เป็น KOMATSU ครับ WA 320นะรุ่น 7 มาใหม่ครับสวยๆเลย ตัวนี้ บุ้งกี๋นะครับจะอยู่ที่ 3Q นะครับ สภาพสวยๆครับรถเก่านอกครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทย นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านเรียบร้อยนะครับ ไทยทรงพลพระราม2นะครับ มาดูเนื้อตัวกันเลยครับ นี่สภาพคานเพลานะครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆ แห้งดีครับ นี่ตัวนี้ยางเดิมติดรถนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าครับ ยางเรเดียนนะ ขนาด 20.5 ขอบ 25 ครับ สภาพสวยเดิมๆครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่ครับ ปีผลิต 2017 นะครับ เอวอ่อนนะครับ ระบบดีครับ พร้อมใช้งานเลย มีหัวเก๋งมีแอร์นะครับ เรียบร้อย สวยงามครับ รถน้องๆรถใหม่นะครับ ดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ6 สูบนะครับ มีเทอร์โบ นี่สภาพสีครับเดิมๆนะครับ นี่ดูกันใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งสีนะครับ ขับรุ่น 7 นะครับ เอกลักษณ์ก็จะเป็นไฟหลังตากลมนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง พัดลมหลังนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ ใช้ปั่นนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ สนใจลองมาดูมาทดลองขับกันได้ครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ นี่หม้อน้ำรังผึ้งนะครับ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปชมด้านบนนะครับ นี่มีสติกเกอร์นะครับสำหรับ maintenance รถนะครับ จุดต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะ ตัวนี้สเปคดีครับ รุ่นใหม่นะครับ รุ่น 7 นะครับปี 2017 ด้วย เบาะผ้านะครับเดิมๆนะครับเบาะKOMATSUเลย เดี๋ยวทดสอบ นี่ครับปิดปุ๊บ เงียบนะครับภายใน สภาพสวยครับ รุ่น 7 ก็จะมีตัวดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินนะครับ หน้าจอสีนะครับ แล้วก็แอร์เย็น มีกล้องมองหลังนะครับ นี่ control คู่ นะครับ ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติครับ ดูด้านบนนะครับฝ้าเพดานนะมีวิทยุด้วย เดี๋ยวเราลองเบิ้ลเครื่องครับ นี่ครับ เครื่องนิ่มมากครับ นี่ครับ ทดสอบระบบ ตัวนี้ตัด control แบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่นิ่มๆเลยนะครับ นุ่มมากครับ ระบบดีครับ เป็นรุ่น 7เบรกมือไฟฟ้าครับรุ่นนี้นะเบรกมือไฟฟ้า เดี๋ยว test เกียร์กันนะครับ เอวเป็นเอวอ่อนนะครับ นี่พวงมาลัยนิ่มๆเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ อัตโนมัตินะครับ ก็ เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับ ตัวนี้ โอเคครับนี่ครับกล้องมองหลังนะครับชัดเจนนะครับ เดินหน้าครับ ปึ๊บ เกียร์ smooth มากครับตัวนี้ สภาพดีครับพร้อมใช้เลยนะครับ ครับพี่บินได้หารถตักนะครับ ไซส์ประมาณบุ้งกี่3คิวนะครับสำหรับ ตักงานทั่วๆไปครับ ก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับแท้ๆไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ปั๊มยก ขึ้นลงนะครับ สภาพก็ ปั๊มยกโอเคนะครับ ไวนะครับ นิ่มนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับรถเก่าๆนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์ต้อมเบอร์ 0957859314 นะครับ หรือว่า 0879118593 ได้นะครับ สนใจขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ ครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรถตักล้อยางนะครับ KOMATSU WA 320รุ่น 7 นะครับ ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิวนะครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ